มันไม่จำอ่ะ
พลังงานทดแทน รวมถึงจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับ
ใช่เหรอพืชสวน
อ่า
โครงการต่างๆ
โลก
อุ๊ย
ที่มีส่วน
วะ
อุ๊ยใครเนี่ย
รับผิดชอบต่อสังคม
พืชสวนโลก
เช่น โครงการต้นกล้าสีขาว เป็นต้น
ตั้งใจดูเขาพาให้ดูหน่อย ดู
สวัสดีครับ
ถัดจากสวนจากธนาคารกรุงไทย คือสวนจากธกส ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
อ๋อนี่
อ๋อ
จะแสดงบ้านสวนพอเพียงและมีการจำลองฝายชะลอน้ำบริเวณด้านหลังของครัว
เนี่ยล่มไม่ไหวเนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงนี้ล่มบ่อยนะ
ในของธกสนี่เหรอ
บ้านค่ะ
<laughs>
เขามีของธกสเหรอ
ตลอดสองข้างทางของเส้นทางรถนำชม
อ๋อ
ได้มีการปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงา
ได้ยินเสียงไหมครับ
ซึ่งเป็นไม้ออกดอกสี สองข้างทางนี้คือต้นปีบหรือกาสะลอง มีดอกสีขาวและมีกลิ่น
หืม ไหน
การสลองสองปีบเนี่ย
หอม
ไหน
ออกดอกมากในช่วงปลายฝนต้นหนาว
ไหนดู
นอกจากนี้
ไหนคือต้นกาสะลองโอ้หอมจังเลย
ยังเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลกด้วยค่ะ
โอ้
ถัดมาด้านหน้าซ้ายมือคือ Amazing Mars Garden
ตอนนี้อยู่สวน อะไรนะ สวนราชพฤกษ์
หรือสวนดาวอังคาร โดยจิสดา ด้านในจะแสดงองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตบนดาวอังคาร ส่วนด้านนอกจำลองพื้นผิวดาวอังคารค่ะ
หืม เคยไปเหรอ
นี่เหรออ๋อนี่
ดาวอังคาร
ดาวคาหนู
ขวามือคือสวนจาก CP หรือบริษัทครูเจริญโภคภัณฑ์
อย่าลืมของฝากพี่นูต
จะแสดงนิทรรศการโครงการต่างๆของสมเด็จพระเทพ
ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับ
เช่น โครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวัน
เราเหมาไว้แล้ว
เป็นต้น
เราเหมาไว้แล้ว
ซ้ายมือคือสวนกล้วยไม้ค่ะ ด้านในมี
อยู่สวนราชพฤกษ์
ไม่ตอนนี้
กล้วยไม้หลาก
ครับ
กูนั่งแบบว่ามอง
หลายสายพันธุ์
นั่งนั่ง
ฮึบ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 
และยังมีเรือนไม้ดอก ซึ่งรวบรวมไม้เมืองหนาวหลายชนิด
อ๋อนี่กล้วยไม้
อยู่ในห้องควบคุมอุณหภูมิ
เอาน้องไม่ออกดอกเหรอ
18-22 องศาเซลเซียสค่ะ
เออทำไมมันยังไม่เห็น ยังไม่มีดอกไม้
นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการของ BJC
น้องไม่ออกดอกเลยอ่ะ อ๋อนั่นนั่นนั่น
จะแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับ
น้องยังไม่หนาว
พระครูปราชญ์แห่งแผ่นดินค่ะ
นั่นไงดอกสวยจังเลย
มีสวนสัตว์ไหมมึง
และจุดนี้เป็นจุดจอดที่2ค่ะ
เดี๋ยวนี้กล้วยไม้เยอะ เข้าไปถ่ายไหม
ถ่ายได้ใช่ไหม
เข้าไปถ่ายได้ เข้าไปถ่าย
ถัดมาด้านหน้าซ้ายมือคือสวนจากประเทศอิหร่าน
เอ๊ะใครกระจก
เนี่ยครับ
จำลองศาลาฮาฟิสเย สุสานของกวีฮาเฟส ผู้โด่งดังและเป็นที่รักของทุกคนในอิหร่านค่ะ
สวัสดีนะครับ
ด้านหลังมีสวนจากประเทศโมร็อกโกและซูดาน
อ๋อ
อ๋อเขาจอดให้15
ค่ะ
นาที
มาซ้ายมือ ด้านหน้าคือสวน
ตอนนี้เรามาเจอจุดแรกเลยครับในกับ สวนกล้วยไม้ใช่ไหม สวนกล้วยไม้นะครับ กล้วยไม้แบบ
อ๋อ
เอาโทรศัพท์ไลฟ์สดอีกแล้ว
ฝากแม่เขาจะเล่น
อุ๊ย จี้จี้
อุ้ย ที่ว่าเป็นรถไหลๆอ่ะ
ขับได้ไหมเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย
โอ้ยไอเลิฟกล้วยไม้ฉัน
นั่งรถกัน
มันไม่ไปอ่ะ
มันต้องถ่ายรูปเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ <laughs>